เฮ้ย Treasure Trove เว้น item เราจะบานเบอร์
ได้เวลาละเอาไปเลยกูไม่เอาไอ้สัตว์เชนเวสอ่ะกูเอาเฮี้ยนี้ก็ได้
ต้านเวทต้านเวทไปดิ
ตัวรีเคิร์ฟก็ได้ไม่ผมเล่นไฮเปอร์รีโลเซเลสเทียล
อ๋อจะเอาซายาจะเอาจะเอาซายายืนหนึ่งเอาเป็นจอก่อนนะอย่าเอาเป็นตีเร็วนะ
โอ้โหแล้วข้างหลังมาอย่างเบสฟิโอล่าสองตัว
เย็ดเค
โอ้ยตังเหลือ
เทียบสองดาวปีสองดาว โอ้โหแล้วกูจะโยนยังไงทีเนี้ย
นี่
พี่ต้องซื้อตัวมาโยนไปกันนะ
มีห้า
ก็นี่ไงตัวข้างล่างนี่ไง
มีห้าดาวไหม
พี่เอาผมโยนก่อนแป๊บนึงซื้อตัวมาโยนเลย
พี่ item item พี่โอเคอ่ะพี่ไม่จำเป็นที่จะ
เดี๋ยวค่อยโยน
ผมว่าผมไม่จำเป็นว่ะ
ไม่จำเป็น
ไม่จำเป็นต้องเสือก
สองดาว
โอ้โห
ป๊อปปี้สองดาวสองตัว เอาเว้ย
เนี่ยถ้าสมมติพี่ไอแบบรีบได้เนี่ยมันสบายมากเลยป๊อปปี้สามดาวพี่ดูพี่ดูผมพี่ดูพี่ดูพี่ดู
เก็บ stack
ซื้อซื้อมาเพื่อโยน
ผมง่วงแล้วอ่ะพี่ลองเอานิ้วเท้าเขี่ยลูกตาดูครับน่าจะตื่น
โอ้โห
ได้เวลาละมัดมัดมัดตรงมา
นั่นไงรอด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 
เฮ้ยเฮ้ย
เร็ว
พี่
เนี่ยคือถ้าพี่ไอแบบคือเนี่ยเห็นปะถ้าพี่ไอ item base อย่างเงี้ยคือแม่งสบายเว้ย
เออตอนนี้คือสบายแล้วคือป๊อปปี้มีคีย์หลักสองชิ้นแล้วคือที่เหลือคืออะไรก็ได้เว้ยช่างแม่ง
เออ
อร่อย
ป๊อปปี้มันขึ้นมือว่ะอีกตัวเดียวเนี่ย
เนี่ยแม่งสบายเว้ยถ้าได้เร็ว
อันนี้เกินว่ะอันนี้เกินจริง
เออทำไมเหมือนเขาจะเล่นเหมือนผมเลยวะพี่ไอไอคนไอที่สองอะ เอ็ม เอ็น เอ เอ อะ
ที่เป็นเยลลี่ใช่ไหม น่าจะนักดับ
เออ เฮ้ยได้แต่หลิวอะ ได้วะหรือตังวะตังพร้อมกันในโกเฮล easy
ไม่มีใครแย่งไพ่กับดาวินเลย
ได้เอ้ยได้ตังค์เพราะมันในโกเฮลว่ะ
เอาพี่ได้เหมือนผมเลยเวลาแบบจะทำหนึ่งบาทสามดาวเยอะมันตังไม่พอพี่ไอเอ้ยไม่ใช่ตังไม่พอสล็อตข้างหลังแม่งไม่พอโอ้มึงโดดทุบกูทุกตัวเลยดาเลียส
ไม่ใช่ตังค์ไม่พอเว้ยสล็อตไม่พอ แล้วพี่แม่งลง ที เอฟ สองตัวเฉยไม่ได้ buff เวทเลยครับ อาจจะสู้ได้
นี่ไงเจอป๊อปปี้ซื้อโชว์ปะ
ไม่ต้องเสือก
ไม่ได้ไม่ได้เราคุยกันได้ถูกไหม
อ่าเวสสี่เทียบมาอีกตัวผมซื้อไม่ได้อีกแล้ว ไม่ไหวแล้วไปในโกเฮลทำงานของมึงซะผมไม่ไหวแล้ว อ่าเทียบจะสามดาวค่ะตัวเดียวสวย
เอ๊ะ
ทีนี้เราก็เหลือรอลงนักเวทอีกสองตัวครับ อ่าแล้วก็แนวหน้าเลียวหน้ารอเปลี่ยนเป็นลิงครับ
ชื่อปื้มครับ
โห เว้น ชิกะชึกอาชิกะชึกอา
ชิกะบุมบุมบุม
แม่เนื้อนุ่มหัวบาน
อะไรวะนี่อ่ะ
เอาไม่เคยฟังหรอ
อะไรดอกบัวบาน
เทปสิ่งที่ควรมีก็คือเอ่อโมเรโลฮะ ปลาไพ่สามสามอันใช่ไหมก็คนก็ติด ติดโมเรโล
ติดติด
ติดติดติด
ติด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 
พี่ เดี๋ยวติดลิขสิทธิ์อะติดเยอะ
แน่ดูป๊อปปี้เขาใช่ไหมป๊อปปี้เขาโยนโล่เอ้ยได้รับโล่แค่สองร้อยสี่สิบป๊อปปี้ผมได้รับโล่เจ็ดร้อยอ่ะเจ็ดร้อยหน่วยเลยนะเว้ย
เออแล้วถ้าสมมติใส่หมวกเข้าไปแล้วเป็นเวทหกเองนี่คือ
ก็คือ
อ๋อ
นิโคเฮลอีกแล้วเว้ย
ผมก็ได้แน่เลย
อุ้ยตะหลิว
ไม่ได้วะผมไม่ได้ได้ตังค์
อุ้ยมือโลมาแล้ว
เฮ้ยฟิโอล่าเขาสามดาวแล้วก็ว่าทำไมหาไม่เจอ
มุกนี่
เฮ้ยมันยี่สิบเก้าตัวอย่าลืมดิ อย่าไปคุณอย่าไปท้อท้อแท้
เออวะ
คุณอย่าไปท้อแท้ไม่ใช้ลิงแทนลีโอน่าอ่ะพี่
แต่คุณจะโหด
ผมอยากกำหมัดกับคนคือเห็นลิงข้างล่างกูสักตัวไหมแม่งเอ๋ย
ใจเย็นใจเย็นใจเย็น
คือก็พูดตั้งแต่แรกแล้วว่าแบบเออถ้าลิงมาผมจะมาแทนลีโอน่าแล้วกูเห็นลิงไหมข้างล่างเห็น
เราต้องแบบ เขาอาจจะเพิ่งมา
ตีขี้แตกทุกตีอะกูบอกเลย
<laughs> ที่เราสองคนยังไม่เจอกันวะเดี๋ยวต้องมาเจอกันสักหน่อยละ
ต้องมาตีขี้กันหน่อย
เราต้องมาเจอกันหน่อยแล้วว่ะเว้นเว้นมีสองตัวใช่ป่ะไอเวทหก
พี่ไอ้สบายนี่หว่าไม่มีใครเล่นเวทเลย
เนี่ยเวทหกเวทหกเราได้โล่แปดร้อยเจ็ดสิบห้าแปดร้อยเจ็ดสิบห้าเลยนะเว้ย
เดี๋ยวเดี๋ยวโล่เหรอ
ใช่
นึกว่ารถถัง
โล่แปดร้อยเจ็ดสิบห้าคือฆ่าไม่ตาย
เฮ้ยผมเจอพี่ไอ้นี่หว่า
อุ๊ย
หนึ่ง
ว่าไง
skill ก็กันได้ฟรีๆเลย
เซฮายคุณจุนแซดอุ๊ยโดนดึง
เฮ้ยโดนดึก
อุ๊ย
แต่ไม่คะแนนว่ะ
โอ้ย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 โอ้โห โอ้ดูแม่งตีดิโอ้ยโอ้ย มึงจอกกอกูไอ้แม่น
ไม่คะแนนวะไม่คะแนนมือไม่คะแนน
คะแนนคืออะไรวะ
คะแนนคืออะไรพี่
ไม่คะแนนหมูวะผมไม่คะแนนหมูเท่าไหร่วะ
พะแนงหมูนี่คือเป็นกองแท็ก
เฮ้ยแต่ในคอมของเว้นมันก็สูงเมื่อกี้
อันนั้นสแน
พีเอฟไม่ได้ไม่ได้ปาไพ่เลยตายห่าก่อน
แต่ตอนเนี้ย ตอนนี้กูยังไม่ได้แอดเลย <laughs> ผมเลยแต่ดาว
ก็คือ คือกูเลือกอะไรได้มั่งอะ
แล้วฉันเรียกอะไรอ่าไม่โดนลิขสิทธิ์หรอกอ่ะ
นั่น
ยังไม่ถึงสามสิบวิมันต้องสามสิบวิไม่ใช่เหรอใช่ป่ะพี่ไอ้สามสิบวิป่ะ
กำลังจะ สาม
หึอะไรสิบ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 ไอ้สิบห้าสิบห้าถ้าเอาเพลงเขามาเปิด
ลิขสิทธิ์เพลงอ่ะ อ๋อสิบไม่แล้วถ้าร้องเองอ่ะ
แล้วแล้วถ้าสมมุติว่าเราจะพูดมาครับมาครับมาครับเราจะโดนเอ่อเพลงวาเลนไทน์
มันจะนุ่นครับยังไงวะเดี๋ยวกูต่อยหน้าแม่งเลยสัตว์กำหมัดแล้วนะแกไม่มีสิทธิ์ เรียกฉันปั๊บ โอ้
เหี้ยอะไรวะ
อ้าว
ตัดไอ้ช่วงนี้ของ YouTube อ่ะน่าจะน่าจะคนดูน่าจะกำหมัดกัน
ไม่เคยดู
พี่เกอร์จะเป็นโค้ช
เนี่ยพี่ไอ้ขาดน้ำตาอีกอันนึงเนี่ย
L
พี เอฟ Base เลยเนี่ยพี่พี่เพิ่งมีหกชิ้นเองได้
เกือบลืมซื้อลิงไงหาหมดเลย
เออเดี๋ยวก็คนดูก็กำหมัดใส่พี่อ่ะไหนบอกว่าจะซื้อไง
คนดู ต่อยต่อยกูอีกเนี่ย เย็บปลาไพ่แต่มัน
เอฟสามดาวอ่ะแล้วไงวะ
เฮ้ยมันบอดนานนะเว้ยถ้าสายาโดนบอดก็เหงาเหมือนกันนะ
ถ้ามาเหอะผมมีเคสลิน
ชนะกี่ stack แล้วมะเนี่ย
หกแล้ว
พี่แพ้คอมเมนต์คอมเดียวเว้ยงั้นเราขึ้น top two ด้วยกันเว้ย
เออ
ขึ้น top two ด้วยกันว่ะเรียกว่าที่
อะไรอะไรอะไร อะไร
top two ร่วม
แต่ผมยังไม่เจอแอดเลยพี่อันนี้คือความชิบหายของผมอย่างหนึ่งเว้ยไม่งั้นไม่ทวยเทพสี่อ่ะไม่งั้นกูต้องเอาลูลูลงแทนอ่ะต้องหาลูลูไม่ก็เสาลงแทนอ่ะ
เจอแล้วเหรอลูลูอะ ไม่ก็หาชาวแทนไง
อืมคงต้องลงเสาแทนซื้อเก็บไว้ก่อนละกันสักตัวโอ้ไอเทมมา
อุ้ยได้ว่ะน้ำตาเว้นโอ้ยเก็บไม่ได้ที่มันบอกว่าของเต็ม
อุ้ยแอดมาพอดีเลย
Yes sir เวทหกตอนนี้กำลังนั่งงงนั่งงง item ตัวเองอยู่ว่ากูจะทำอะไรกับ item พวกนี้ดีว่า
เชื่อเหมือนผมแพ้ตีตีนี้เลยวะพี่ไอ้
แนวหน้ามีแค่สองคน
ไม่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 แพ้ไม่แพ้
โอ้เทป เทป โอ้เทปเป็นไงปลาไพ่ติด
damage ทีเอฟพี่เท่าไหร่วะ
อือเจ็ดพันสองร้อยแปดสิบแปดแบกอยู่คนเดียวเทปไปแก
พี่ดูคนข้างล่างดิมีแค่ผมกับพี่ที่โดดเด่นขึ้นมาอยู่สองคน
ป๊อปปี้มันต้องถึกขึ้นไปอีกนี่เว้นจะแอนตะเลมาอีกอันหนึ่งเอ้ยไททันรีโซฟ
ไหนวะ
อุ้ยคนนี้เชนสามดาวอ่ะ ไอ เอ็ม เอ็น เอ็ก เอ็ก อะ
เออพี่ใส่อะไรถ้ารีโซฟได้เลยพี่ว่ารอบเนี้ยมีพี่เล่นเวทคนเดียว
โอ้โอ้โหกูตายเลยโดนนักดาบตีแต่นักเวทที่เหลืออยู่ข้างหลัง นี่ไงนี่ไงสี่สี่อะไร สี่สี่อะไร
อะไรล่ะ
ตะหลิวทำไม
เราสองคนมันสบายเลยวะพี่ไอ้แต่เหมือนไม่มีใครเล่นแบบพวกบาวเลอร์บาร์อะไรอย่างงี้เลยนะมันเลยชนะเราไม่ได้เว้ย
รู้แหละนี่ดีกว่า โมเดโลลัก
เฮ้ยผมเจอเม็ดอินฟิลว่ะ แต่ไม่ขนามือหรือเปล่าวะเชี่ยพี่ไอ้ผมแพ้เม็ดอินฟิลว่ะ
ใช่เหรอ
เอ้ยชนะชนะ
เรายังตัวไฟกันอยู่เลย
ชนะชนะชนะ เม็ดอินฟิลเหรอเอสทีอาเอสทีอาเอสทีอาแตกแตก
โอ้โหเริ่มเริ่มเมทเทปห้าพันหกแตก
แตก ผมหมื่นหนึ่งไอ้สัตว์ระเบิดสยาผมอ่ะ
เท่าไหร่นะ
หมื่นหนึ่งไอ้สัตว์ แตกไปสามมาพี่ไอ้เมื่อกี้ทีเดียวขอเชนได้ไหมขอเชนได้ไหม
อุ้ยอยากได้อยากได้โชจินว่ะอยากได้โช
ขอเชนได้ไหมขอเชนได้ไหม
เชนอะไรเชนมันโชจิน
แค่นั้นแหละขอเชนได้ไหม
ไม่ได้ ควายเอ้ยเดี๋ยวเอามันโลไปเผามึงเฮียเว้น
ขอเถอะนะ
กูจะเผามึงให้หมดตี้เอ้ยเอานี้ดีกว่า
เอาหน่อย
<laughs> อันนี้ดีกว่ามีโมเดโลแล้วอ่ะ
กูจะเป่า อ่าตอนนี้ผมน่าจะเจอพี่ไอ้ถ้าตี้ที่เหลือผมเจอไปหมดละ
ขนาดด้วย
จะใส่อะไรอ่ะ
เนี่ยเจอพี่ไอ้จริงๆด้วย
มาแล้วเอาเมลเลย
อ้าวมันลอยใครวะลอยแคทลินเฉย อุ้ยเหมือนจะไหวว่ะเหมือนจะไหวว่ะ เหมือนจะไหวว่ะเหมือนจะไหวว่ะ คุณเวลเจ็ดอยู่เลย
ใช่ไง
พี่ ทำได้
เดี๋ยวเวลแปดแล้วพี่ไอ้ร้องไห้ของผมดองเต็มเลย
ว้ายพอดีโมเรโลสองคนนะครับคุณเห็นหรือเปล่ามีแบบปาดหน้าปาดหลังกับโมเรโลอ่ะ
ร้องไห้นะ
เอาเหลือสามคนแล้วอีเวนเราต้องตบไปคนหนึ่งให้ล่วงไปโอ้ยคนนี้ลิงสองดาวนี่เอง กับเลียวหน้าสามดาว นี่มันทับหน้าสลัดอวกาศนี่นา ทับหน้าสลัดอุ้ยดาเลียสเบาๆเบาๆนี่ทับหน้าสลัดทับหน้าสลัดอุ้ยพีพีแม่งลงมาเกือบตายหมดไปกี้ เออสบายเว้นเจอใคร เอาเหมือนกันนี่หว่าทับหน้าสลัดไหวเหรอวะ
น่าจะชนะ
ทำไมสายยาไปยืนตรงนั้นน่ะเอาไหวแล้วสบาย
อัพเวลเลยอ่ะเอ้ยเชี่ยรีบอัพไหมวะ
เอ้ยเคนสามชิ้นนะเว้นเนี่ยนะป๊อปปี้ได้โล่แปดร้อยเจ็ดสิบห้าครับป๊อปปี้เวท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 หก
นี่มัน
แล้วคิดดูถ้ามีลาบาดอนเหมือนที่โอเว่นบอกน่าจะบวกเข้าไป โล่น่าจะพันหนึ่ง
อุ้ย
อ้าลืมสุ่มหาฟิตอีกตัวหนึ่ง พี่เบลกาวนะเว้น
อืม ผมน่าจะแค่นี้แหละผมหาหนึ่งดาวไม่เจอละเอ้ยหนึ่งบาทไม่เจอละ
มาแล้วครับ
พี่สบายสบายเลยพี่เว้น ไอ้นั่นน่าจะตายแล้วเรียบร้อยเหลือเราสองคนเว้นเวลแปดยังเนี่ย
แต่แล้ว
ไม่เจอลิงเลย นี่ไงลิง นี่แน่ลิงสองดาว
เออฟิโอล่ากับเคลลี่หนุ่มไม่สองดาวอ่ะเอ้ยสามดาวอ่ะ
ระเบิดไปเว้น
น่าจะแพ้แหละ
วู้โดดล้วงนี่ลิงล้วงลิงล้วงไงลิงล้วง อ่า ลิงปั่น โอ้มีพิษซีซีอีกซีซีอย่างหนา มา มา มาอุ๊ย มานี่ ฉีด
อันนี้ผมน่าจะตายมั้ง
ใช่
เสียดายเคลลินกับฟิโอล่าไม่สามดาว หายากชิบหาย
เราแค่แค่สามดาวคนละสองตัวเอง
แต่พี่เก้าเก้าแต่พี่เวลเก้าไง
ใช่ ก็มันต้องอย่างนี้แหละถ้าเกิดถ้าสามดาวไม่เยอะก็ต้องรีบมาเวลลงสู้ เฮ้ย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 หยุดยิงหยุดยิงเออ โดนโดนตีเนี่ย
ไม่ตายเนี่ย
โดนซอสเบรกตี
ขอเรียงไว้ให้สวย
เรียงอะไรวะ
ๆเรียงตัวข้างหลังไว้
อ๋อ ใครอยากตีฉันนะสิฉันนะสิตีตีเร็วตีเร็ว โอ้ ดูดูเขาชอบรักแม่งไลฟ์ไปดิ อุ้ยทำไมเหมือนจะแพ้วะ โอ้ย โอ้ยแพ้ก็แย่แล้ว นี่นี่ พี่ว่ารักเนี่ยตัวปวดเลยเว้นไอตีกระจายแล้วก็ซอสเบรกเนี่ย
อืม
แม่งตีไปเรื่อยแล้วแบบใครโดนใครเผลอติดซอสเบรกก็คือจบ
เฮ้ยเป็นที่อะไรเนี่ย
อุ้ยผมได้ยินเสียงแห่งสวรรค์
ไม่หาย
ขึ้น Diamond ครับผมทุกคน
อ้าวงั้นนี้พี่ก็ต้องเล่นคนเดียวแล้วดิ
เอาเออดี
ไม่ได้
กำลังตัวหิ
ขึ้นแคสมาเลยนะ
ว้ายเล่นคนเดียวเลยมันจะนุ่นครับยังไงวะเดี๋ยวกูต่อยหน้าแม่งเลยสัตว์กำหมัดแล้วนะ แกไม่มีสิทธิ์ เรียกฉันครับ โอ้